สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เราสิมาถามอะไรเอ่ยแจกกี้กันนะทุกคน วันนี้มาแปลกนะคะห้าห้าห้าไปดูกัน หาคนเลอ เจอเป้าหมายแล้วเวลวิไปถามกัน คนหัวฟ้าเลย ทักทายทักทาย ถามเลยตอบได้เอาไปร้อยกี้
A few moments later.
รอรอรอ ถามอีกทีสิ
What? What the fuck?
ห้าห้าห้างูหมาคืออะไรอะคุณเฉลยเลยละกันนะ หาเป้าหมายกันต่อทุกคนห้าห้าห้า เจอเป้าหมายแล้วไปกันไปกัน คนนี้โสดนะฮะจีบได้ห้าห้าห้า ถามเลยละกัน ฟ้าแดดด้าตอบถูกอากี้ไปเลยจ้า หาคนต่อไปเลยจุกบุคำถามนี้ง่ายมากห้าห้าห้า คนนี้ตอบถูกอากี้ไปเลย กี้หมดห้าห้าห้าเปลี่ยนไอดีแปบ เราได้เป้าหมายแล้ว ตอบถูกเอาไปเลยหนึ่งร้อยกี้อีอีอันนี้ง่ายมากถ้าเราไม่คิดเยอะห้าห้าห้า
<laughs> Yeah, boy.
เฉลยก็เชียงรายเยอะยะไปเลยสิคะห้าห้าห้าให้อีกคำถามแก้ตัวนะคะห้าห้าห้าพวกเขาดูคิดเยอะกันนะคะห้าห้าห้าเฉลยเลยละกันไลออนสิงโตไงทุกคนห้าห้าห้าเป้าหมายสุดท้ายแล้วทุกคน คำถามเดียวกันเลย
Two thousand years later.
คำถามง่ายมากห้าห้าห้าเฉลยเลยแล้วกันฮึ่ยฮึ่ยมันก็คือไลออนนั่นเอง จบแล้วทุกคนชอบคลิปแบบนี้ไหมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะเจอกันใหม่วีวิว